ฌกสอสมจะคัดชื่อสมาชิกออกเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งทุกท่านให้ทราบว่า ตอนนี้นะคะ สมาคมฌกสอสมจะคัดชื่อสมาชิกที่ไม่ส่งเงินออกเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะ รายละเอียดก็มีตามนี้นะคะ เดี๋ยวป้าปอสรุปให้ฟังให้เข้าใจตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับประกาศของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย ฉบับที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องการสิ้นสุดแห่งสมาชิกภาพ วรรคหนึ่งนะคะ ตามข้อบังคับสมาคมข้อ สิบสี่ สมาชิกภาพย่อมสิ้นสุดลงในกรณีดังต่อไปนี้ วงเล็บสามก็คือคัดชื่อออกเนื่องจากขาดการส่งเงินสงเคราะห์ โดยสมาคมแจ้งเป็นหนังสือให้ไปชำระเงินสงเคราะห์แล้ว สาม ครั้ง แต่ละครั้งมีระยะเวลาห่างกัน สามสิบ วัน และสมาคมได้นำเงินสงเคราะห์ล่วงหน้า หมายถึงเงินที่จ่ายไปแล้วนะคะ มาจ่ายเป็นเงินสงเคราะห์ไปหมดแล้วในแต่ละเดือน หรือสมาชิกติดต่อหาหลักแหล่งที่อยู่ไม่ได้ และกรรมการพิจารณาเห็นสมควรให้พ้นจากสมาชิกภาพ การสิ้นสุดแห่งสมาชิกภาพ ตามข้อบังคับนี้สมาชิกไม่มีสิทธิ์เรียกเงินค่าสมัคร เงินสงเคราะห์ที่ชำระตามข้อบังคับนี้คืนจากสมาคมนั้น อันนี้ก็คือเรื่องเดิมนะคะว่าสมาคมน่ะจะต้องแจ้งเตือนสามครั้ง แต่ละครั้งห่างกัน สามสิบ วัน แล้วเดือนที่สี่ก็จะถูกคัดชื่อออกนะคะ เวลาคัดชื่อออกเขาก็จะเอาเข้าไปรับรองในที่ประชุมของแต่ละเดือนค่ะ แล้วข้อกำหนดใหม่นะคะ วรรคที่สองค่ะ อาศัยอำนาจข้อบังคับสมาคมข้อ สิบสี่ ประกอบกับมติที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชุมเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และใบสำคัญการแสดงการจดทะเบียนแก้ไขหรือเพิ่มเติมข้อบังคับตามแบบสชห้า เลขที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับข้อที่ สิบสี่ วงเล็บสาม จะคัดชื่อออกเนื่องจากขาดการส่งเงินสงเคราะห์โดยสมาคมแจ้งเป็นหนังสือให้ไปชำระเงินสงเคราะห์แล้ว สอง ครั้ง แต่ละครั้งมีระยะเวลาห่างกัน สามสิบ วัน และสมาคมได้นำเงินสงเคราะห์ที่เคยจ่ายมาแล้ว หมายถึงเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าที่เคยจ่ายมาแล้ว ไปจ่ายให้กับสมาชิกหมดแล้ว หรือสมาชิกติดต่อหาหลักแหล่งที่อยู่ไม่ได้ และคณะกรรมการพิจารณาเห็นสมควรให้พ้นสภาพจากการเป็นสมาชิก สมาชิกไม่มีสิทธิ์เรียกเงินค่าสมัครหรือเงินสงเคราะห์ที่ชำระตามข้อบังคับนี้คืนจากสมาคม ทั้งนี้ประกาศนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป จึงประกาศมาเพื่อให้สมาชิกทราบโดยทั่วการประกาศณวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงชื่อโดยนายกสมาคมนะคะ ท่านณัฐวุฒิประเสริฐสิริพงศ์ค่ะ สรุปโดยรวมก็คือทางสมาคมเดิมเคยรอ สาม เดือน แจ้งเตือน สาม ครั้ง แล้วเดือนที่สี่ถึงจะคัดออกนะคะ แต่ต่อจากนี้ไปสมาคมจะแจ้งเตือนแค่ สอง ครั้ง แต่ละครั้งห่างกัน สามสิบ วันนะคะ แล้วเดือนที่สามก็คัดชื่อออกเลยค่ะ สำหรับสมาชิกที่ถูกคัดชื่อออก ก็มีสิทธิ์อุทธรณ์ได้ภายในหนึ่งเดือน แต่คุณจะต้องจ่ายเงินที่ค้างชำระมาทั้งหมดนะคะ นั่นก็คือค้างสามเดือน เดือนที่สี่ถูกคัดชื่อออกก็รวมเป็นสี่เดือน คุณจะต้องจ่ายค้างทั้งหมดที่ผ่านมา แล้วคุณก็เป็นสมาชิกต่อได้เลย แต่ถ้าคุณไม่มีเงินจ่ายเงินค้างชำระหรอก ปล่อยให้เขาคัดชื่อออกไปเลย ต้องรออีกสองปีถึงจะสมัครได้อีกนะคะ ในระหว่างสองปีนี้ก็อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะคะ หรือถ้าใครรวยอยู่แล้วก็ไม่สมัครก็ไม่ว่าอะไรนะคะ มีบางคนถามป้าปอว่าคนโสดจะสมัครดีไหม ก็แล้วแต่เราเลยค่ะ สมัครหรือไม่สมัครมันอยู่ที่ความสมัครใจของเรานะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนได้รู้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ